องเอาอุ้ย พันคือโกงครับเจ้เอา ได้รุ่นนะฮะ อู้หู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  อุ้ยแห้ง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  คือสิใหญ่ไหม โอ้เป็นแต่ใหญ่ อ๋อดีครับเบิ่งนี่แหละครับเปิดหน้าลอกแล้วเอา
ขวามาพี่ได้ขวามาพี่
ยังอยู่ไกลอยู่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพันโก
เออสไนเปอร์พร้อม <laughs> ถือว่า
คือขวางต้มเนี่ย
เออ
เนี่ย ใจ
ยังอยู่ไกลนะครับพี่น้องยังบ่ขึ้นนะ อุ้ยเปิดหน้าลอกสู่ครับ ฟังเสียงลอกฟังเสียงลอกพี่น้อง
ไปไกลเอาหญ้าเลยหนามเนี่ย
โอ้ปล่อยไกลเลยนะฮะ มันบ่ขึ้นง่ายครับ
เอาลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วเหรอ
ปลาลอยแล้วปลาถือขาด
โอ้ยจักเมตรครับ
ประมาณห้าสิบเมตรเนี่ย
ประมาณห้าสิบเมตร เอา เบิ่งนี่แหละครับขั้นโกงครับ
ห้าสิบเมตร ปลาถือขาด
โอ้ ปลาถึกหางกันนะโอ้ยบักไก่ไง
นี่หมูแล้วพูด ผมเมียมันขึ้นน้ำกันตัว
พี่น้อง ฮะ
มันขึ้นน้ำกัน
โอมูนขึ้น
หมูขึ้นสอง
โอ้มูนขึ้นมาเบิ่ง
ขึ้นสองเลยหัน หมูไปใส่โอ้เยอะอยู่นี่
มันห้องบอกมูนป่ะ
ถ้าถ้าบ่มีถุงมือเด้อนั่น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 แดงแดงทั้งทางไปขาวไง
อ๋อ จังไดนี่ครับต้องต้องรอจังหวะจังไดนี่ ตอนนี้ปล่อยอย่างเดียวเหรอ
มันขึ้นอยู่ครับ
สายจักเมตรนี่ครับนี่
จะต้องไหล
สายสิพ่อบ่นี่
<laughs> เอาละครับพี่น้องสายสองร้อยเมตรนะครับตอนนี้ ปล่อยไปแล้วร้อยเมตร คันโกงครับ เออเดี๋ยวรุ่นเนี่ยต้นนี้เอา โดนกมูครับพี่น้อง เออไม่ไม่โอกาสได้อัดเลยครับ เอา
ถอยถอยได้ป่ะครับค่อยๆถอย
มันบ่ขึ้นครับปลาบ่ลอย
ปลาลอยแล้วมันของของพวกอะไร
เออ
นี่ครับ ปลาถือคาง
โอ้ย โอ้ใหญ่ไหม
ปลาถือคางไม่ได้หนักแห้ง
พี่น้องปลาถึงขางมันใหญ่ครับห่างจากนี่ประมาณเกือบร้อยเมตร
ปลาว่า
ปุ่นครับ
ปลามาเจ็ดโล
ปุ่นปุ่นปุ่น
นี่
โอ้
นี่
เดี๋ยวนี้พี่น้องให้ความสนใจหลายครับพี่น้องต่างคนต่างรุ่นครับเอา
ไอ้มือเท่านี่ แย่ก็ถือ หัวใจเลยที่ตอนเจ็บ
เป็นกำลังใจซอยนะครับเอาอุ้ยขอให้ได้เอา สไนเปอร์ก็พร้อมแล้ว โอ้ยไก่ครับพี่น้อง ลุ้นกันไปครับ
ทางใจอุ้มไหมนั่น
ปุ่นลอยเหรอปลาลอยแต่ถือกระแสน้ำครับ
อยู่ต้นคออย่างก็มีแม่นบ่ ตรงหัวเสาระดับนี่อยู่นี่บนๆนี่เมืองเมืองเมือง
เออ ร้อยเมตรครับพี่น้อง
ถ้าทำเสาทำเสาซึ่งอุ้มมันได้อยู่แต่หัวเสาระดับน้ำอยู่นี่
เออ
นี่ข่อยจำโอ้ยหน่อยเนาะ
โอ้ เอา เมื่อยไปครับเมื่อยบ่ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหลอกครับพี่น้อง เอามีคนมาสาวซอยครับ
ใส่ซิปอยู่ดอก
ใส่ซิปอยู่ดอกเพิ่นวะ อ่าตอนนี้ต้องใส่มือสาวนะครับ
ไอ้คือโอ้โหเนี่ย คือโอ้โหเนี่ย
เออ
แม่นถือกูโหบ่
แน่นแล้ว
ญาติกูโหอยู่หางดำแหมเบี้ย
ห้วย คันกระโห้ไทยขายได้หลายบาทเด้ครับ ฮะ
อ๋อเนี่ยมันกูโหเหรอมื้อเช้าเขาก็ได้ปลานี่ตัว
เออ
ไอ้
ไปครับ
ปลากระพง
<laughs> มันมาได้จังได
กระพงขาวสิบห้าโลสิบหกสิบหก
บ่ อุ
สิบห้าสิบห้กโล
ย มาได้จังได
คือสิสู้คักเนาะค่ะ
มีคนได้ถ่ายคลิปไว้บ่ครับ
บ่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 
บ่มีโอ้ยมื้อเช้าปลากระพง ปลากระพงขาวพี่น้องสิบห้าโล อุ้ยตัวนี้ก็สิ
เนี่ยมึงก็บ่
ตัวนี้ก็สิได้รุ่นน่ะคือกันล่ะครับนี่ใหญ่
โอ้โหคักๆเลย ย่านอู้เขาบ่เนาะ
เราว่าปืนสิยิงเขาบ่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คัน คันเป็นกระโห้ไทยแนะนำให้จับเป็นเนี่ย เบิ่งขายได้หลายบาทเด้ครับ ฮะ คันมันเป็นกระโห้ไทยไหม ตัวใหญ่เขารับซื้อหลายบาทเด้ครับ คันเป็นเป็นไหม เบิ่งเบิ่งมันเป็นกระโห้บ่
ขึ้นว่าเป็นกระโหเพราะกระโหขึ้นมาหลายตัวรุ่นเก่าโลอยู่แล้ว
บ่ บ่คันมันเป็นกระโห้น่ะจับเป็นโลดครับ คันเอาปฐมไว้ใส่ด่างไว้นี่สิเอิ้นคนมาเอาไหม
คิดว่าน่าจะเป็นกระโหแนมแนมมึงเป็นหางเลยอะ
ขายได้หลายบาทเด้ครับ โอ้ยหมูหมูมันขึ้นน้ำก้นบ่
แม่นหมูมันขึ้นน้ำกรด
เอ้าแต่ละคนที่ว่าตกอยู่หั่นบ่ตกบ่
โอ้ย
ยังไก่อยู่นะพี่น้องเอ้า
เอาตัวของลงขาแล้วน่ะ
แผนกแผนกกอก็อยู่ท่าแล้ว
มันคิดว่าที่เอาเขาใส่นี่
มันแล้วแต่น้ำแล้วน้ำที่เจ๊ของหัวเสาดีมัน
อ๋อ โอ้นี่ครับ อัดผ่านไปแล้วห้านาทีครับพี่น้อง นี่ครับสายบ่มีโอกาสได้กอเขาเลย เนื่องจากว่าปลาคือสิตัวใหญ่ครับ คันโดยปกติแล้วปานนี้ขึ้นแล้วครับคันพวกปลาน้อยนะ เอา นะครับเป็นจั่งใดขอให้อยู่ให้ได้ครับพี่น้องเอาใจซอยครับซอยกัน นี่ครับ ลำพังลอกนี่
เขาเรือลงลงไห้นั่น
อัดบ่เข้าเลยพี่น้องต้องใช้
เขาหาแถวเรือออกอ่ะเขาไม่ไพ่เลย
คนสาวซอยครับ อู้ เบิ่งครับฉากนี้ครับแอคชั่นนี้ครับคันโกงพี่น้อง
หัวเรือจอดอยู่ข้าง
เอ้ย
ไปเอาลงให้เอาให้ก็บ่เป็นหยังครับบ่ยากหรอก
คันเลียวโกะนะพี่น้อง อ่ะบ่ฮู้ว่าเวทเท่าใดนะ
เอาเรือเขาไปพายลงไปแล้ว
คันเลียวโกะครับ เห็นบอกกันแล้วว่า เสียวเรือลงนะครับ เออใหญ่ครับพี่น้อง
ใหญ่แห้งเนาะ
ใหญ่แห้ง นี่ครับพี่น้อง ต้องเอาเรือลงเอาเรือลงเอา sniper ไปนำ ส sniper ยักสองสามบอกกูแล้ว ครับมันต้องเอาชัวร์เลยมันน่าคิดว่าตัวใหญ่อ่ะ คุณพี่น้องครับ ดึงโมมาเลยครับมัน ต้านน้ำแห้งครับ พูนพุ่นนะกลางกลางจอครับพี่น้องกันเห็น โอ้ยเห็นตาหางหางดำๆไหม รุ่นกันอยู่ว่าสิเป็นปลาอย่างครับ
ตัวอย่างเดียว
บ้านตอนนี้ปล่อยอย่างเดียวนี่ เอา ตอนนี้มีการเปลี่ยนมือเลยครับ ได้ครับเมื่อยเลยป่ะโอ้ปวดแขนเลย เออ เปลี่ยนมือเลยครับเอา บ่เปลี่ยนบ่ไหวพี่น้อง เจ็ดนาทีผ่านไปครับ ตอนนี้ ยังทรงโตนะครับเปิดหน้าลอกอยู่นิดนึง โอ้นี่ครับสุดยอดคันเลียวโกะ เรือกำลังออกไปครับเอา พี่น้องเรือออกไปแล้วเอา เออ ซอยกันแล้วครับพี่น้อง บัดเรือนั่นสิจังไหนครับตักเอาบ่ โอ้แนวเกาะ นี่ครับก็เอาดีที่มันลอยนะครับพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย
เนี่ย
ขอทางใต้ อย่าอย่าอย่าดึงเอาดึงเอาดึงสิ ต้องดึงหน่อยนะดึงดึง
แนวสอนใหญ่บ่มีบ่
ดึงดึงให้มันฟูไหม
ฮะ
เจ้าต้องดึงให้มันฟูขึ้นนี่เขาเห็นเลย
บ่คันเป็นกระโห้นี่จะเป็นขายได้หลายบาทเด้ครับ แนวตักใหญ่
เนี่ยตัก
เอาไปใส่ละบันโตป่ะ
มันต้องมันต้องดึงซอยแล้วมันฟูขึ้น
โอ้ย
เก็บมันแข็ง
ปลาเก็ดนี่นั่นปลาเก็ดใหญ่
มันก่อยากเลย
โอ้ยแนวตักใหญ่ก็บ่มีเนาะ
ออกข้างเลยเจ็ดมันแข็งแท้ๆเลย
ดึงมาเรื่อยดึงมาเรื่อยดึงเรื่อยค่อยนำมาดอกมันฟูไปเรื่อย เออดึงมาเรื่อยดึงมาเรื่อย
เอ้ย ติดบ่
บ่ทันติด
บ่ทันติดครับพี่น้อง
ซับยาก
มันเป็นเกล็ดครับปลาเกล็ด
มันคือปืนนะปืนใช้พบ
โอ้ยลุ่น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 พี่น้องเลย ตึบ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 เลยครับลุ่นเลยพี่น้องอยากฮู้นะครับว่าที่เป็นปลาเอียงใส่เอียงครับ นี่ครับ เจ้าโตมันก็ มาดึงสายพี่อีเลยครับ
ขายพี่ยุแต่ขายก็ตักว่า
โอ้เสียวเสียวมือ
ตะข่ายเกาะ
คันมีแหพี่อีนั่นเอาแหพี่อีไปวานเอาเลย
ผู้ใดเป็นคนก่อวะ
โอ้เนี่ยกอกระลุดบัดนี้ มันป่ามันใหญ่
ต้องเอาสวิงส่วน
คิดว่าเป็นปลาเกล็ดขนาดใหญ่พี่น้อง เลือกเขาเลยบัดเลือกเขาฟังมัน
ว่าสูเลยว่าตะขอว่าสูเลยว่า
ตะขอบ่สู่ครับ
ขอสูอะไร ตะไคร้บัด
ตะขอตะขอจะเริ่มขอฟังแล้วบัด
เป็นปลาเก็ดแท้
ปลาเกล็ดใหญ่ขนาดใหญ่
โอ้ก็อันนี้โอ้โหใหญ่แล้วนี่
โอ้ยกระโหใหญ่
สีดำ
บ่ อู้ คันบักคันบักสามสิบ สามสิบ สามสิบโลขึ้นนี่เขาซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนเลยเลยครับ
สลับกับปกติสวิงบอก
นี่ครับพี่น้องต้องใส่ถุงมือนะครับในการดึงพี่อี
เนี่ยของไทยเนาะ
พี่อีจักปอนด์ครับพ่อใหญ่
ไม่แล้ว
แปดสิบปอนด์ โอ้ยพี่อีก็สิบปอนด์เนาะ นี่ครับเล่ดึงบ่ได้แห้งหลายปานใด
เลยตักเลย
มือถือกับซูมในซ้ำนี่เด้อพี่น้อง
จับสายเบ็ดขึ้น
ได้บ่ตักเขาหัวได้บ่ล่ะลงหัวบ่ โอ้ย โมเมนต์แนวตักหน่อยกว่าปลาบ่ น้อยกว่าปลาอู้แนวตักหน่อยกว่าปลาบัดนี้ บ่ได้ครับพี่น้อง แนวตักหน่อยกว่าปลา
บ่ได้แล้ว
เออ
ปืนนั่น
ปืนกับกินได้ต้องสองกระบอกกัน ยึดซอยกันน่ะ เพราะเวลาปลาเก็ดมันเก็ดใหญ่ยิ่งเขาบ่ค่อยจำมันไหนเลยอย่าเสือใจมัน
ได้ปะ
เออ เอาพี่น้องยังไกลเดี๋ยวถ่ายเบิ่งไกลๆนะครับ เอาอุ่นใจแล้วอุ่นใจแล้วเออมีรอยยิ้มแล้ว โอ้พระเอกขี่ม้าแดงไปซอยครับ โอ้ยเนี่ยเนี่ยพระเอกขี่ม้าแดง เออ เอาเดี๋ยวพี่น้องถาเบิ่ง เพิ่นสิเอาขึ้นขึ้นทางใดอะขึ้นท่าใดครับ
คุณแล้ว
คุณบ่เอาเดี๋ยวย่างไป พี่น้องมันหยุดบ่ได้เด้อมือถือผมถ่ายยาวๆไว้เลยครับ บ่ได้ตัดต่อนะครับเรียวๆเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่ง กันนะครับว่าเป็นปลาอีหยังขนาดซ้ำใดนะ ตัวนี้เอายากที่สุดเลยครับ โอ้ยสั่งในมือถือ บ่มีปุ่มหยุดแหม คันหยุดแล้วคือหยุดเลยครับ ฟังท่านี้ก็จะเป็นตลาดปลาครับพี่น้องนะตลาดปลาเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลนะครับผู้ใดอยากได้ปูได้ปลาก็มา แวะเบิ่งได้ครับนะนี่ครับโอ้ยปลาหลากหลาย ตัวนี้มีคนจองแล้วครับ ฮะนั่นดิบ่ไปเอาบ่
ละเดี๋ยววันเอาดอกเจ็บแบบ
ฮะ บ่ผมเอาก่อนเด้อ <laughs> โอ้นี่บ่คนสิเอา ฮะ ปักบ่เขานี่ครับตะขอล่าเลยพังเลยนี่ครับตะขอพังเอาเกี่ยวบ่เขา โอ้ย อ่ะพี่น้องคลิปนี้ยาวเนี่ยนะ เนื่องจากถ่ายยาวเลยครับอ่ะบ่มีการตัดต่อ มันบ่มีปุ่มหยุดไหม ให้พี่น้องลุ้นกันไปนำกันนี่แหละเลี้ยวๆเลยพี่น้องอ่าอย่าเพิ่งหนีก่อนเด้อ เออเอามาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิเป็นปลาอิหยัง สับบ่เข้า โอ้ทางลงคือสั้นเนี่ยล่ะ เออโอ้ย มันกระโดดเนาะขันถาเนาะ โอ้ยนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยเป็นปลายังครับ
ปลากระหู้
กระโห้อุ้ย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไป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  กระโห้อุ้ย กระโห้ไทยวะ เขาเบิ่งยังไงกระโห้ไทยกระโห้อินเดีย อุ้ย ใช่ละเจ้าของเพิ่น
นี่ดิ
โมเมนเจ้าของเพิ่นก็อยู่ทึ่ง
เพื่อนตีเพื่อนนะคะน่ะ
บ่ ขายบ่ครับขายโลจักบาทนี่
แล้วก็ขายตลาดแล้วครับ
เนี่ยสิขายโลเท่าไหร่ครับ
ผมเคยขายแค่นี้
เนี่ย เอาสิสิเอาก้อนนี่
อ๋อต้องตามผมก่อน
<laughs>
ขายเป็น ขายเป็นสิ่งนั้นเลย
บ่โอ้ย อู้พี่น้องเสียดายจับเป็นบ่ได้ครับ เอ้ย ที่มีคนรับซื้อแบบเป็นๆเนี่ยครับพี่น้องคันเป็นกระโห้ไทยนี่ แต่กันตัวนี้ก็ตี ตีราคาปลาตายเลยครับ เพราะว่าถือสมวกแท่งหลาย
กระด้างมาเพื่อนเพิ่นนี่เด้อ
<laughs> เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่า ปลากระโห้ตัวนี้สิจักโลนะ เบิ่งการหิวการหยังแล้วก็ดี โมเมนต์สิบอัพอยู่บ่ เอาได้อยู่นี่ตาสั่งตัวนี้
สิบห้า
สิบห้ากิโล
ฮะ บ่น่าสิถึงดอกอยู่ประมาณสิบ
ตั้งแต่ไอ้ตั้ง
ทางทางนี้เลย
เออ ข้าว เอาเบิ่งครับพี่น้องไทยเบิ่งผู้ใดไทยถึกนะ โอ้ย เก้าโล
สิบโล
เก้าเก้าโลครึ่งหรือมันค่าอยู่เนาะ ประมาณเก้าโลครึ่งไปหาสิบครับพี่น้อง เนื่องจากปล่อยบ่ทันหมดนะยังโยโย่ไว้อยู่
ปล่อยเลยเด้นี่
เออเกือบสิบตัวละ
สิบเพราะว่าสิบ
เก้าโล เออ เก้าโลครึ่ง เอาสุดยอดครับโอ้ย สุดยอดครับ
เลยค่ะ
โอ้ ใช่แล้วเจ้าของปลาเพิ่น เอาพี่น้อง
แต่ผู้เพิ่น
สุดยอดครับ
น้ำกลนเฮา